อันนี้ก็เรียกว่าบ้องใช้ด้ามไม้สอดเข้าไปเหลา อันนี้คือใบมีด หอนพร้าอันนี้คือคมพร้า แต่ว่าถ้าเราใส่ด้ามลงไปมันมีน้ำหนักแรงเหวี่ยงเยอะ มีดใช้หาน ในครัวเรือน คือนี่คือใบมีดมีดพร้านี่เขาเรียกว่ามีดพร้าบ้อง คือเราเลือก เนี่ยมีด รูปทรง นี่ก็อันนี้เขาเรียกว่าบ้องคือสำหรับที่ว่าใส่ด้ามใช้ด้ามไม้สอดเข้าไปเหลา อันนี้คือใบมีด หอนพร้าอันนี้คือคมพร้า แล้วก็ การใช้งาน อันนี้ใช้งานขนาดกลาง ใช้ถาง ใช้หวดใช้ฟันไม้ขนาดเล็กๆไม่ใหญ่เกินไป ก็ เราใช้อย่างนี้ก็ ใช้งานในที่แคบๆหรือว่าใช้คล้ายๆมีดโต้ก็ได้ ใช้สับงานใกล้ๆตัว แต่ว่าถ้าเราใส่ด้ามลงไปมันจะมีน้ำหนักแรงเหวี่ยงเยอะ ก็ การเลือกด้าม พร้านี่ต้องใช้แกนมันหรือว่าไม้ประเภทที่เหนียว แล้วก็มีน้ำหนักดี อันนี้ก็เรียกไม้นาคปุด และความยาวของด้ามที่ว่า เรานำมาใช้ทำมีดพร้าที่ว่าใช้หาน ให้มันเหมาะมือแล้วก็ ใช้หานคล่องแคล่วน้ำหนักดี ความยาวของด้ามพร้าเนี่ย กับความยาวของมีด กับตัวใบมัน ประมาณ2ช่วง นะนี่2ช่วง1 2เนี่ยคือประมาณความยาวของด้ามประมาณเราสอดใส่กันเลยนี่ ก็มีการเหลา ก็มีการแต่งด้วยตะไบ รูตะบุ้ง ไอ้มีขนาดพอมือกับผู้ใช้ใช่ไหม อันนี้ก็ทำ ด้ามใบแล้วก็ นี่บ้อง แล้วก็เรียกว่าพร้าบ้อง แต่ว่าพร้ากันใช่ไหมไอ้ เอาไอ้ตัวนี้มันเป็นเดือยอยู่ก็ใช้วิธีเจาะด้าม เจาะไอ้เป็นรูแล้วก็ใส่ลงไปก็เรียกว่าพร้ากัน มันมีกันของมัน มีกันมีเดือยแต่นี่คือไม่ใช่มันมีรูใช้ด้ามสอดพร้าบ้องก็การใส่ใช่ไหม เวลาเราควันแล้วจะไม่มันไม่สะบัดมันไม่เด้งกลับ แล้วก็พร้าจะไม่หักเราต้องใส่ให้ ถึงนี้เลยใส่จมเข้าไปเลยใส่สุดด้ามเลย ใส่ถึงนี้เลยถ้าเราใส่ไปขนาดนี้ เวลาฟันแล้วก็มันก็เรียกว่ามันสะบัดแล้วก็น้ำหนักมันไม่ดี มันจะเด้งกลับหรือว่าพร้ามันจะหัก คือแรงปะทะมันก็ไม่ดี ต่อไปนี่จะทำวิธีการเหลาเพื่อจะถอดเข้าไป เหลาปลายเพื่อจะใส่เข้าไปสอด ให้พอดี ด้วยการขูด ก็ดูความโค้งความเด้ง ใช่ไหม ดูหน้าไม้ นี่วัดได้นี่ได้ขนาดนี้แล้ว ดูความคับขนาดตั้งแต่งนิดหนึ่ง ใช้ เหลา ลึกเกินไปเล็กเกินไปมันก็หลวมหลวมแล้วก็หลุดเวลาใช้งาน ตอนนี้อยู่ที่การพิถีพิถัน อันนี้ก็ใช้ ใบเลื่อยตัดเหล็ก เอามาประมาณ9 ใบ มัดรวมกัน เพื่อใช้เป็นตะบุ้ง มันคมมันกล้ากว่า แล้วก็ใช้งานละเอียดว่า ขี้เลื่อยมันออกมามันก็ละเอียดมันไม่หยาบแล้วมันจะคมด้วย อยู่ที่เราคิดขึ้นมาเองนี่คิดขึ้นมาเองไม่มีขายนี่ <laughs> ไอ้ตัวนี้คือเรียกตะบุ้ง แต่นี่ปลายแหลมก็นี่มาแต่ง ตอนนี้ต่อไปตะบุ้งท้องปริงปลายแหลม ด้านนี้เสมอ เพื่อต้องการให้ปรับผิวให้เรียบ ไอ้ด้านนี้มันโค้ง ก็จะท้องปริงแล้วก็ใช้ไอ้ด้านโค้งนี่ใช้สำหรับที่ส่วนเป็นโค้ง อันนี้แต่งเพื่อต้องการให้ มันพอดีกับ รูของบ้องมัน นี่ปรับให้เสมอด้านนี้ ปราบเสี้ยนมันใหญ่เป็นเสี้ยนเสี้ยนมันจะแทงมืออามเนี่ยเสี้ยนไม้เนี่ย นี่เราแต่ง เหลา เป็นลบเหลี่ยมนิดนึง ดูที่ขนาดพอมือจังหวะของมัน ได้ขนาดนี้มันไม่เข้าแล้วมันได้ขนาดนี้ เรามาดูเนี่ยเดี๋ยวแต่มันคับแค่นี้มันมีรอยอยู่เราต้องเหลาตรงนี้อีก เป็นรอยดำอยู่เหลาตรงนี้มันคับตรงนี้ ด้ามพร้านี่ต้องแข็งนะ แข็งแล้วก็ไม้ต้องเหนียวด้วย แข็งเหนียวแล้วก็มีความทนทานต่อแรงปะทะ จำนะแล้วก็ได้ลมปาด เพื่อต้องการ ปาดนิดหนึ่ง ก็หลักงานใส่ด้ามพร้าใช่ไหม เหตุผลที่ก็ผมปาดตรงนี้ไปนิดหนึ่งนี่เนี่ย ครึ่งหนึ่ง ปาดครึ่งหนึ่งเป็นโค้งลบเหลี่ยม เพื่อต้องการจะสอดเข้าไปในนี้ต้องการใส่ด้ามให้มิดใส่ด้ามให้ลึกๆถ้าเราไม่ลบเหลี่ยมมันติดอยู่ได้ขนาดนี้ ตรงนี้มันเป็นโค้งอยู่ข้างใน เราติดเหลี่ยมติดได้แค่นี้ แต่เมื่อเราลบเหลี่ยมปั๊บมันจะได้ถึงขนาดนี้ มันก็เรียกว่าเข้าด้ามได้ลึก นี่เราได้พอดีแล้วก็เราเล็ง แต่อย่างเนี้ยผิดเหลี่ยมไม่ได้คือจังหวะมันพอดี ก่อนหลังจากนี้ก็ เนี่ย มันเข้าไม่เยอะมันได้แค่นี้ ให้คับเข้าไว้ ก็หลังจากนี้ก็มีการกระแทก มีการกระแทกกระทุ้งเพื่อต้องการในด้ามมันสุดมาถึงนี้ โอเค นี่ เต็มจมละสุดแล้ว เมื่อด้ามมันเข้าสุดแบบนี้ใช่ไหม เวลาเราใช้งาน มันจะไม่หักแล้วก็น้ำหนักมันจะดีแล้วก็ไม่ตะปริงมันไม่ตะปริงกลับ วันแล้วก็ไม่ทำมันถนัดมือ ก็แต่งลบเหลี่ยมนิดหน่อย ใช้ตะบุ้งตะบุ้ง แต่งไม้ถูไม้ เพื่อจะลดเหลี่ยมไม่ได้กับเหมาะมือ เวลาจำแล้วเวลาเราจับใช่ไหมมันก็มีความถนัดมือ มีความรุนแรงเวลาการสับการฟัน ถนัดมือเหมาะมือ ใหญ่เกินไปแล้วก็เราจับไม่ถนัด เล็กเกินไปมันก็หลวมฟันแล้วก็ มันไม่มีน้ำหนัก อย่างนั้นมันก็พอดีพอดีกับมือของคนใช้ คือปกติก็นายช่างเขาตีเหล็กนะก็จะออกแบบมาเรียบร้อยแล้วว่าใช้ด้ามขนาดไหนคือขนาดมือจับของคนอะฝ่ามือคนอะ คนไทยอะ มันก็ฝ่ามือมันใกล้เคียงกัน แต่ถ้าว่าพร้าใหญ่ใช่ไหมต้องทำด้ามโตไปนิดหนึ่งเพื่อต้องการจะรับน้ำหนักใบมัน แต่พร้าเล็กๆด้ามมันก็เล็กไปตามตัว เพื่อใช้งานเบาๆบางๆ งานไม่หนักต้องใช้พร้าเล็กๆงานแบบนี้ ดูคนด้วยนะดูโครงสร้างของคนสรีระของคนด้วยคนเล็กคนใหญ่คนโตคนกลางใช่ไหม คือเครื่องไม้เครื่องมือที่นำมาใช้ต้องให้พอเหมาะ กับตัวของเราด้วย เวลาใช้งานก็ไปแช่น้ำเนี่ย ให้น้ำให้ไม้มันเปียกน้ำแล้วก็ด้ามมันจะคับขึ้นมา แล้วก็ใช้งานได้ด้ามมันจะได้ไม่หลุด หรือว่ามีการแช่น้ำแช่ลงไปในอ่างน้ำ หรือบริเวณไหนก็ได้คือให้เปียกบริเวณเนี้ย เมื่อไม้เนี่ยมันโดนน้ำนะใช่ไหมก็มีการซับน้ำไว้ทำมันพองกัน มันอิ่มน้ำผมเลยทำตรงนี้มันคับขึ้นอ่ะ เวลาเรานำไปใช้งานใช่ไหมมันจะไม่หลุด น้ำหนักมันดี ก็ด้ามพร้าโดยมากเราจะทำให้ลื่นไม่ได้ ต้องให้สากสากให้หยาบหยาบแล้วก็สากสากสากมือเวลาจับเวลาฟันมันจะได้ไม่หลุด ถ้าเราทำด้ามลื่นขัดมันเวลาเราควันใช่ไหม มันลื่น มันก็สะบัด กำน้ำหนักมันก็ไม่แน่น ก็อย่างนี้ต้องสากสากนิดนิดแต่สากแบบสะอาด สากแบบสะอาดแล้วก็สวยงาม นี่เรียบร้อยแต่มีดนะถ้ามีดใหม่ใช่ไหม มีดมาอย่างนี้เราไปใช้งานเลยไม่ได้ เพราะว่ามีดผ่านการใช้ตะไบ ใช้ตะไบแล้วก็ชุบแล้วก็เช็ดน้ำมันชุบน้ำมัน แล้วก็นำมาขายกันสนิมแต่ว่าเวลาเราจะใช้จริงข้าวด้ามเสร็จใช่ไหมนี่ข้าวด้ามเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปรับหินหยาบรับหินเนียนแล้วก็จนคมดีแล้วก็นำไปใช้งานได้เมื่อใช้งานเสร็จก็ล้างเราเช็ดเองเช็ดน้ำมันแล้วก็มาเก็บไว้ มีดจะได้ไม่ขึ้นสนิมจะใช้อายุยืดอายุการใช้งานการเก็บใช่ไหม เราอย่าเก็บต้องตั้งให้คมอย่างนี้ อย่าให้อยู่ด้านนอกทางเดินยังไม่ต้องหาคมเข้าหาขวาหรือเข้าด้านใน ตั้งอย่างนี้ไม่ได้ เวลาเราเดินเราไปเหยียบใช่ไหม มันจะโดนแล้วก็ต้องตั้งตรงนี้ แต่ถ้าตั้งยืนต้องยืนแบบนี้ ต้องเอาคมเข้าไปหาที่ไม่มีทางเดินที่มิดมิด ที่ทางอับที่ไม่มีคนเดินว่าข้างขวา ถ้าจะตั้ง ต้องตั้งเข้าหาให้คมเข้าหาไปด้านโน้นที่ไม่มีทางเดิน ถ้าจะตั้งคมต้องเข้าใน ห้ามตั้งอย่างนี้เด็ดขาด เวลาเราเดินลืมเราสะดุด มีดจะบาดเราจะเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นต้องตั้งอย่างนี้ ตั้งให้ยืน เอาปลายลงก็ต้องคมอย่างนี้ แต่ตั้งให้ยืน ก็ต้องคมต้องเข้าใน เวลาใช้งานใช่ไหม เราต้องจับเนี่ย ยกกันมา คมตรงเข้าในเราถนัดซ้ายถนัดขวาใช่ไหมแล้วแต่ รู้ถนัดแบบนี้แล้วแต่เรา แล้วก็การแบกการถือระยะทางยังไม่ใช่งานเราเดินทาง ถือแบก นี่ต้องแบกอย่างนี้ ไม่ใช่แบกแบบนี้ ไม่ได้ <laughs> ต้องแบกแบบนี้ คือพร้อมจะใช้งานเจออะไรก็หวด ตั้งบนบ่าอย่างนี้ยังไม่เจอจริงไหมเราก็หวดไปได้ หวดควันฟันแล้วก็ถือก็ตั้งอย่างนี้ ก็ถือด้วยการอย่างนี้ นี่การถือพร้า เนี่ยอันนี้นี่ว่างเราถืออย่างไรถืออย่างนี้ แล้วเวลาจะใช้งานก็เราขยับลงมา แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเราถืออย่างนี้แล้วก็อีกอย่างเราถืออย่างนี้จับ เดิน นี่ถือหิ้ว แบบหิ้วหิ้วอย่างนี้ ไม่ใช่หิ้วอย่างนี้ ต้องหิ้วอย่างนี้